สมัยก่อนทุกอย่างสิบบาทจนกระทั่งมันขึ้นขึ้นขึ้นแต่ผมไม่ขึ้นแค่กินสิบบาทคุณบอกไม่อร่อยผมคืนตังค์กินฟรี ร้านดังๆที่ว่าแน่ๆจานละสามร้อยผมอร่อยกว่าทั้งทั้งที่สิบบาท ผมโกนวยนะครับขายข้าวมันไก่จานละสิบบาท ก็มีไก่ทอดไก่ต้มน่องไก่หน้าอกไก่ไม่เอาหนังมีเครื่องในด้วยมีเลือดด้วยน้ำจิ้มดีข้าวดีไก่ปกติอร่อยที่ข้าวข้าวมันไก่น้ำซุปของผมมีใส่เห็ดหอมด้วยนะก็ต้องมีสูตรอีกตั้งตวงวัดต้องใช้น้ำเท่าไหร่อะไรไม่อยู่มาซีซัวใส่แล้วจิ้มดูดไม่ใช่
และเห็นที่น้ำจิ้มของเราเป็นสูตรเด็ดด้วย
ต้องลองไม่ลองผมบอกไม่รู้ใช่เปล่า สมัยก่อนนี่เขาก็ขายกันแค่สิบบาททุกอย่างสิบบาทหมดจนกระทั่งมันขึ้นขึ้นขึ้นก็ขึ้นทุกอย่างมันขึ้นแต่ผมไม่ขึ้นที่ผมไม่ยอมขึ้นราคามันเป็นนโยบายตั้งแต่เริ่มขายว่าขายยังไงเราก็ไม่ขึ้นราคาเราขายเพื่อให้คนรู้ว่าทุกวันนี้สิบบาทยังมีขายอยู่แล้วไม่ใช่แค่นั้นอร่อยด้วยใช้มือทำนะครับกับหัวใจถ้าเป็นอย่างอื่นนะครับที่ไม่อร่อยไม่ได้ใช้มือทำถ้าผมขายอย่างนี้แล้วผมขึ้นราคาเนี่ยเจ๊งมีคนกินเยอะผมก็คิดเคยกินกินอยู่อ่ามันขึ้นราคาเลยอุปกรณ์มันขึ้นจริงแต่เราหาทางไปเอาอุปกรณ์ที่มันไม่แพงเกินได้ไม่ใช่ว่าหนังกระติกขึ้นแค่ห้าบาทขายเพิ่มอีกจานละห้าบาทถ้าคนกินนะแต่ผมไม่เคยนะของขึ้นไม่เคยขึ้นเลยคุณจะกินยี่สิบก็ได้สามสิบก็ได้สี่สิบก็ได้คุณเลือกได้แบบนี้แค่กินสิบบาทผมไม่อร่อยผมคืนตังค์กินฟรี
แล้วคนเคยกินเยอะสุดนะคะกี่จานตอนนี้
อ๋อนักเรียนอัสสัมชัญทำไว้นะครับสิบห้าจานจานละสิบบาทตอนนี้ยังเป็นอันดับหนึ่ง ทุกอย่างที่ผมใช้เกรด เอ ทั้งหมดข้าวหอมมะลิแท้น้ำจิ้มเต้าเจี้ยวต้องสูตรหนึ่งทุกอย่างต้องชั่งตวงวัดนะครับไม่ใช่อยู่ไปทำทำคนๆแล้วมาจิ้มแล้วดูดว่าชิมได้ยังไม่ใช่เขาชิมผมสิบบาทเขาไปกินที่โรงแรมร้านดังๆที่ว่าแน่ๆจานละสามร้อยเขาบอกร้านผมเนี่ยอร่อยกว่าทั้งทั้งที่สิบบาท ถ้าเราแวกนี้สั่งกี่ห่อผมไปส่งฮะสีลมสุริวงศ์เลยเอาที่ไกลที่สุดก็มีบางนาสำโรงดอนเมืองเขาจ้างรถมาขอซื้อทีสามสิบสี่สิบห่อค่ารถก็สามสี่ร้อย ชุดนี้ตั้งแต่เริ่มขายคือให้ดูเรียบร้อยหน่อยทุกอย่างต้องสะอาดผ่านมาผ่านไปจะได้เออข้าวมันไก่เจ้านี้มันน่ากินนะเพราะสมัยก่อนนี้ผมหนุ่มกว่านี้หน้าตาก็จะดีกว่านี้แต่นี่อายุเยอะมันเหี่ยวไป <laughs> ร้านผมอยู่ถนนเจริญกรุงซอย สี่สิบเก้า ตรงข้ามโรงพยาบาลเลิศศิลป์และโรงเรียนอัสสัมชัญเปิดตั้งแต่หกโมงเช้าปิดบ่ายสองโมงนะครับทุกวันเว้นเสาร์อาทิตย์และวันหยุดราชการแวะมานะครับข้าวมันไก่จานละสิบบาท